สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า วันนี้จะชวนเพื่อนๆทานข้าวเช้าสายหน่อยนะคะ ประมาณ 10:30จ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่มีธุระยุ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานตัวนี้จะกันค่ะกับข้าวหมดแล้วเพื่อนๆจ๋าแม่ไปซื้อมา ผัดพริกขิงราดข้าวกับหมูก้อนจ้ะเพื่อนๆจ๋าผัดพริกขิงราดข้าวและหมูก้อนจ้านี่เป็นแบบนี้นะ แน่นๆเลยเพื่อนๆจ๋าราดข้าว ผัดพริกขิงราดข้าวและหมูก้อนจ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็จะมีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิจ้ะจะมีแตงกวามะม่วงมะเขือม่วงแล้วก็ผักกาดขาวนะจ๊ะนี่จ้ะเพื่อนๆทานกับผัดพริกขิงหมูก้อนจ้าเมนูเช้าวันนี้ประมาณ 10:30จ้ะ โอ้ยเพื่อนๆแม่หิวข้าวมากเลยอ่ะแม่เหนื่อยมาก มาทานข้าวกันทานกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ทุกคนก็มีภาระแตกต่างกันเพื่อนๆ ป้ากัดขึ้นเต็มหน้าเลยเพื่อน อร่อย ผัดพริกขิงเนี่ยนานๆทำทีอร่อยอร่อย น้ำพริกกะปิ อร่อย อร่อย เนี่ย แม่ชอบทานตัวนี้เพื่อนๆมะเขือม่วง อร่อย แม่ทานข้าวราดผัดพริกขิงค่ะผัดพริกขิงไก่กับหมูก้อนมีชิ้นเดียวแล้วก็น้ำพริกกะปิก็จะมีแตงกวามะเขือม่วงและผักกาดขาวจ้ะ มีเครื่องในด้วยนะจ๊ะผัดพริกขิงเจ้าเนี้ยเจ้าอื่นแม่กินแล้วไม่เคยเห็นนะ เจ้านี้มีตับ เครื่องใน ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วจ้ะ ที่ใหม่ที่แม่ย้ายมา แม่เคยอยู่มาแล้วเกือบ10 ปีตอนนั้นที่เขาจะขายบ้านให้แม่แล้วแม่ไม่มีเงิน แม่เลยย้ายไปอยู่ตลาดนัดบุญนันท์2 ปีกว่าๆแล้วก็ย้ายกลับมาแต่คนละซอย ก็เป็นที่ที่คุ้นเคยค่ะ แต่แค่คนละซอย ผัดพริกขิงไก่เครื่องในหมูก้อนแล้วก็หมูก้อนค่ะน้ำพริกกะปิ ตับ อร่อย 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 เหนื่อย เหนื่อยมาก น้ำพริกกะปิกับน้ำพริกปลาทูอ่ะ กินกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ อร่อย ผัดพริกขิงไก่ใส่เครื่องใน หมูก้อน น้ำพริก อันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยรถจะไม่พลุกพล่านเพราะว่าเป็นซอยตัน ที่เก่าที่แม่อยู่อ่ะ มันเป็นตลาดใหญ่ แล้วว่า ทางที่แม่อยู่อ่ะ จะเป็นทางลัดที่สามารถรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ผ่านได้ มันก็จะมีเสียงดังหน่อย แต่เนี้ยจะได้ยินเสียงแค่ปั๊มน้ำ เพราะว่า ในซอยมีแค่8หลังคาเรือนแม่อยู่หลังที่5มันก็จะไม่ได้ยินเสียงรถรบกวนเท่าไหร่แต่อยู่ใกล้ถนนเหมือนกันนะ หิว หน้าแม่เมื่อก่อนไม่เป็นเลยนะ ฝ้ากระไอ้กระเต็มหน้า ด้วยอายุมากขึ้น เราแว่งฉีดยาคุมด้วย ขึ้นเต็มหน้าเลย แก่ตัวมาไม่มีอะไรดีเลยนะเพื่อนๆเนาะ ผัดพริกขิงไก่เครื่องในจ้ะ กินกับหมูก้อน น้ำพริกกะปิ ผักสด หมูก้อนที่มีวุ้นเส้นนะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ ทั้งหิว ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อย ผักจะหมด หิว หิว แซ่บๆ เพื่อนๆ มะเขือ เอามาลอง อร่อย เผ็ดแซ่บ ผัดพริกขิงไก่เครื่องใน หมูก้อนน้ำพริก อิ่ม อร่อย อร่อย แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเดี๋ยวแม่จะกินหมูให้หมดเลย แล้วน้ำพริกเก็บไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ดูช่องแม่บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ